พืชมันผิดอะไร มันทำร้ายใครไม่ได้ มันไม่ได้อันตรายต่อใครเลย ไม่มีอันตรายต่อสัตว์โลกชนิดใดเลย ผมว่ากัญชานี่มีคุณค่ามหาศาลต่อชีวิตมนุษย์ด้วยซ้ำ ถ้าหากใช้เป็น
ชื่ออะไรครับ ฮะ
ตอนนี้เราก็จะพามาดูที่พักของนักแข่งสำหรับการแข่งขันปลูกกัญชานะ
ดูว่าข้างในที่พักเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ห้องแบบนี้บริการเอาไว้ให้นักปลูกได้พักกันนะครับ ในหนึ่งซีซั่นประมาณสี่เดือนนะฮะ อยู่ที่นี่นะฮะ ทั้งหมดทุกคนต้องอยู่ที่นี่ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูที่อื่นอีกครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะฮะ คือเป็นสถานที่พักผ่อนสำหรับนักแข่งผู้หญิง
นี่มันทางของพี่ชัดๆ
ห้องรวมอ่าสำหรับ รับประทานอาหารนะฮะ มีห้องฟิตเนสด้วยนะครับ มาทางนี้นะฮะ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับ อันนี้ก็สำหรับสระว่ายน้ำรวมอีกหนึ่งสระนะฮะ มีสองสระ สวัสดีครับ วันนี้นะฮะพ่อมดได้รับเกียรติมาจาก บุคคลระดับประเทศหนึ่งท่านหนึ่งนะฮะบุคคลท่านนี้คือเป็นผู้ที่ผลักดันวงการกัญชามาเป็นระยะเวลานานมากว่าสามสิบปีนะฮะบุคคลท่านนี้คือพ่อดำ KD นะครับสวัสดีครับ มีโครงการโครงการหนึ่งที่จัดตั้งเพื่อ คนไทยเพื่อนักปลูกของไทยผมอยากจะทราบว่าโครงการนี้มันมี รายละเอียดอะไรบ้าง เพื่อที่จะได้ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้เข้าใจถึงสิ่งที่พ่อดำได้ต่อสู้เพื่อพวกเขา
เป็นคนชอบปลูกกัญชามา
ครับ
นานนะ
ครับ
มีความฝัน ในวัยหนุ่ม
ฮะ
ก็อยากให้มัน เหมือนต่างประเทศ
อืม
อยากให้มีอย่างน้อยยอมรับว่าวงการกัญชาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นวงการยาเสพติด
อ่า
มันไม่ใช่วงการ โจร
อ่าอ่าใช่ครับ
<laughs> ไม่ใช่คนเลวร้าย
ให้เขามองภาพหลักเราอีกภาพด้านหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ แล้วพอมาถึง วันนี้
ครับ
มันก็ถึงเวลาพอดี
ครับ
ที่ทุกคนทั่วโลกต้องการกัญชา
อ่าใช่
นะ เพราะตอนนี้ก็
กลายเป็นยารักษาโรคขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ทีนี้เราจะมาทำประโยชน์
อ่า
ให้กับประเทศไทยได้อย่างไร
ครับ
เกี่ยวกับวงการกัญชาเรื่องเศรษฐกิจโลกเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับกัญชา
อืม
เพราะกัญชามันเป็นพืช ที่ให้ครบปัจจัยสี่
อ่ามีอะไรบ้างครับพ่อ
อ่า ก็มีทั้งเนี่ยยารักษาโรค
อ่าหนึ่งละ
อันดับแรกที่เราต้องการ
ครับ
อ่า อันดับสองเป็นอาหาร
อ่าใช่ใช่ทำเป็น edible เป็นอะไรได้ประกอบอาหารได้อ่า
ใช่ แล้วก็เมล็ดมัน มี
ครับ
มีคุณค่าทางอาหารเยอะมาก
อืมใช่ใช่
มีพวกเส้นใยทำเครื่องนุ่งห่ม
อ่า ใช่ใช่พวกกัญชงพวกอ่าเส้นใยพวกอ่าเอ่อรากอะไรเงี้ยอ่า
แม้แต่กัญชาเอง ใยกัญชามันก็ใช้ได้ใช้ทำกระดาษได้ด้วย
กระดาษก็ได้เหรอพ่อ
ใช้ทำเครื่องใช้
อืม
ทำวัสดุก่อสร้าง
ทีนี้ พอ เราได้ตรงเนี้ยเราอยากจะเผยแพร่ความรู้เนี่ยพ่อมีวิธีเผยแพร่ในสไตล์ของพ่อมาแบบไหนบ้าง
อันดับแรกผมก็เลยคิดว่า ต้องมีสมาคมนักปลูก
สมาคมนักปลูก
เพราะว่าเราคิดว่าพร้อมแล้วที่จะ
กัญชา
ขึ้นมาบนนี้กันก็เลยต้องหาคนเก่งมาช่วยคนที่ยังไม่เก่ง มีแนวคิดว่าถ้าเราจัดการแข่งขันเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นการเรียนรู้และพัฒนาฝีมือ
อื
ได้เร็วที่สุด
ม
เท่าที่จะทำได้เพราะว่าเกรด
อืม
medical มันก็ต้องมาจาก นักปลูก ที่ใช้กัญชามาก่อน
อืม สิ่งที่สมาคมหรือสิ่งที่นักปลูกที่พ่อเอ่อปลูกปั้นขึ้นมาเนี่ย เขาจะมีบทบาทหน้าที่อะไร
อย่างน้อยๆก็จะได้มีอาชีพที่ มั่นคง
อืม
แล้วก็เป็นอาชีพที่มีเงิน มากพอที่จะเลี้ยงครอบครัว
อ๋อก็ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น
ใช่แล้วก็จะได้เป็นอาชีพที่ถูกต้องตามกฎหมาย
อ่าก็คือ คนที่แอบปลูกอย่างเอ่อแอบปลูกใช้เองหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะได้มีสิทธิ์ที่ ทำให้ถูกกฎหมายได้ยืนในสังคมนี้ได้
ใช่
อืมมัน
เพราะถ้าเป็นสมาคม นักปลูกอาชีพแล้วมันกลายเป็นอาชีพได้
อ่า ใครสนใจในฝีมือก็อาจจะบริษัทอันไหนก็จะไปซื้อตัวไป
ใช่
ทำงานให้ก็จะมีเงินเดือนที่ฐานเงินเดือนที่มากขึ้น
ใช่
อ่า
เพราะในอนาคตเนี่ยถ้าเรามีสมาคมสมาคมก็จะดีลกับ ฟาร์มที่ต้องการนักปลูก
อืม
มันก็จะง่ายขึ้น
ก็เป็นต่อยอดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะฮะ
คนที่ นายทุนที่จะทำฟาร์มเขาก็ง่ายขึ้นเขาก็ไม่ต้องไปหานักปลูกที่ไหน
อ่า ภาพรวมก็คือมันจะทำให้ประเทศเนี่ย เอ่อมีเงินเข้าออกสะพัดมากขึ้น แล้วก็จะได้ยารักษาโรคเพิ่มขึ้นมาในประเทศโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อคนอื่นเขาหรือไปนำเข้าจากประเทศอื่นเข้ามาถูกไหมฮะเราผลิตขึ้นมาเองได้
แล้วเราต้องผลิตขึ้น ส่งออกเพื่อแข่งขันกับต่างประเทศ
เพื่อแข่งขันกับต่างประเทศอีกเพื่อรักษามาตรฐานของของเราไว้
ประเทศใช่ ใช่
เพิ่มมาตรฐานของตัวเอง
เนี่ยเราถ้าเราเดินก่อนในเอเชียเนี่ยยกตัวอย่างถ้าเราไปก่อน
ครับ
ทุกประเทศในเอเชียต่อไปนะก็ต้องพึ่งพาเรา
ต้องมาขึ้นกับเรา
อ่ะอย่างน้อยๆก็ต้องเอาวิชาการจากเรา
ใช่
เอานักปลูกจากเรา
อื
อันนี้เราต้องสร้างกลไกนักปลูกให้แข็งแรงจำไว้เลยอ่ะถ้าไม่มีนักปลูก
ม
กัญชามันจะ มาจากไหน
อืม
อ่ะ อันนี้เราต้องพัฒนานักปลูกก่อนไม่ใช่ไปพัฒนาโรงงานสกัด
ผมจะพูดถึงเรื่องการแข่งขันที่จะมีขึ้นในเร็วๆนี้
อืม
หลักเกณฑ์ในการแข่งขันเป็นยังไงบ้างครับพ่อ
อ่า นี่วัตถุประสงค์ของการแข่งขัน
ครับ
มันไม่ใช่แข่งขันเพื่อเอาชนะ
อ่า
เอาคนที่เก่งแล้วมา
มาช่วยแชร์ความรู้อ่า
ช่วยแชร์ความรู้ มาฝึกเด็กที่กำลังศึกษาอยู่
อ่า
ก็คือมีประสบการณ์ อยู่ที่บ้านเล็กน้อย
อืม
เอามาฝึกให้เก่งที่นี่
ให้ให้เทิร์นโปร
ให้ทำงานใช่ให้ทำงานเป็นให้
อ่า
รู้จักการทำงานเป็นทีม
อ่า
รู้จักมี จิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
อ่า
มีศีลธรรมในการทำงาน งานจะออกมาดี
ทีนี้ เรื่องรางวัลน่าขอขอขอสักนิดนึงก่อนรางวัลนี่ เผยๆสักนิดได้ไหมว่าแบบชนะได้เท่าไหร่อะไรยังไง
ที่จริงมันไม่ใช่สำคัญเรื่องรางวัลนะ
อ่า ใช่ฮะคือแบบบางคนอยากรู้อ่า
แต่ว่า ใช่แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ว่าแรงแรงจูงใจให้มัน
แรงจูงใจ
มีการทำงาน
อ่ามีมีมีการสปิริตสร้างสปิริตให้พวกนักปลูกว่าเออมีแรงจูงใจอยากจะมาเข้าร่วมอ่า
ใช่ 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 แล้วก็เป็นการส่งเสริมให้มีเงินสักก้อนหนึ่งหลังจากแข่งขันแล้ว
อ่า เพื่อที่ไป
สามารถไปเปิด ธุรกิจตัวเอง
ธุรกิจของตัวเองได้
ได้อันนี้เป็นการส่งเสริมต่อยอด
อืม ต่อยอดเข้าไปอีก
ครับ
ผมอ่ะพูดถึงเรื่องนี้ผมก็อยากเห็นห้องแข่งนะขออนุญาตพ่อให้ช่วยพาขึ้นไปดูห้องแข่งหน่อยได้ไหม
ได้
<laughs> งั้นผมขออนุญาต ให้พ่อพาขึ้นไปดูได้ไหมครับขออนุญาตด้วยครับพ่อครับ มาถึง สถานที่ที่จะใช้การจัดการแข่งขันนะฮะบริเวณภายในห้องนะฮะจะเป็นวัสดุอุปกรณ์อย่างดีนะฮะ
ไอโซวอล
ทำ ไอโซวอลผนัง ไอโซวอลนะฮะเก็บความเย็น เก็บอุณหภูมิ ควบคุมอุณหภูมิให้คงที่
ครับ
โอ้โหอย่างดีเลยนะพ่อตกห้องประมาณเท่าไหร่ เบ็ดเสร็จแล้ว
ก็ ต้องถาม
ผมว่า เอาเรื่อง
ทั้งไฟด้วย
โอ้โห
อะไรด้วย
ห้องนี้ก็จะมีไฟสองแถวนะฮะเป็นสองแถวแถวละสิบถึงสิบสองตัวนะฮะก็คือหนึ่งห้องมีประมาณยี่สิบตัวขึ้นไป ไฟบาร์หนึ่งพันวัตต์นะฮะก็คือเหมือนเอาพระอาทิตย์ยี่สิบตัวมาไว้ในห้อง มันจะจ้ามากแล้วต้นไม้ที่เราทำการแข่งขันมันชอบแสงเหลือเกินมันต้องออกมาดีๆแน่ๆเลยพ่อที่มาสัมผัสเองนะฮะก็คือ อันนี้คือไม่มีการ แบบว่า โฆษณาเพื่อ ให้ ใครมาเชื่อแล้ว ไม่มีอยู่จริงอันนี้คือมีอยู่จริงครับทำแล้วมีการลงทุนแล้ว สามสี่ร้อยล้านบาทคือเขาไม่ไม่เล่นแน่นอนผมผมรับประกันเลยมาดูมาเห็นด้วยตัวเองเนี่ยผมเชื่อเลย ว่า คือของจริงครับคือเป็นการที่เขาเตรียมงานกันมาอย่างดีที่นี่ดีมากๆเซตระบบได้ดีมากทำกันแบบว่า ระดับประเทศ
ได้มาตรฐาน
ใช่ฮะก็ทางเราคนรัก ชอบในสายเขียวเราก็อยากจะผลักดันให้ประเทศฟื้นฟูให้มันดีขึ้นในส่วนที่เราทำได้เนาะพ่อเนาะในส่วนเล็กๆของเราส่วนหนึ่งก็อยากจะทำให้คนทั้งประเทศได้รับรู้นะฮะว่าคนสายเขียวน่ารักอะไรอย่างเงี้ย happy แล้วก็จะทำให้ประโยชน์ให้ประเทศชาติด้วยถ้าวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับขอขอลาผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ขอให้อวยพรขออวยพรให้สายเขียว ปลอดภัยจากโควิด
นี่ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
คุณอร่าม ลิ้มสกุลหรือลุงดำเกาะเต่า ตำนานของสายพันธุ์กัญชา เค ดี เราสู้ได้ระดับโลก และเป็นคนมีฝีมือไม่ต้องการให้ความรู้หายไปกับตัวท่านจะถ่ายทอดให้กับลูกหลาน ซึ่งจะเป็นมรดกสร้างมูลค่าให้กับพวกเราที่เป็นคนไทยได้สู้ในโอกาสต่อไปก็ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ให้ทุกอย่างราบรื่นไปด้วยดีครับผม